สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง talok เกมมิ่งนะครับ วันนี้นะท่านผู้ชมผมจะพามาเปิดไข่ชิโนบิ สักยี่สิบฟองนะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้ผมเปิดฟองแรกผมก็ได้เลยนะ <laughs> ของแรแต่ไม่รู้ว่า ต่อไปจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชม ไม่รู้มันล่อซื้อเราหรือเปล่า ผมก็ดองไว้นะ ไหนล่ะไข่ชิโนบิชิโนบิดองไว้เอ้าไข่หายอ๋อนี่ไงท่านผู้ชม ดองไว้นานนะ ดองไว้นาน เดี๋ยวให้ แซด เอ็ม โปโปลิเขาว่ามือทองเดี๋ยวลงคาถาให้ผมก่อน โปโปลินะ โปโปลิมือทองนะรอบ ที่แล้วก็เปิดให้ผมนะ กล่องผสมได้โอเดมานะมือทองจัด <laughs> ขาดทุนดิผู้ชมเจ๊งแต่ไม่เป็นไร ให้เขาลงคาถาเดี๋ยวเราเปิดเอง ลงคาถาให้หน่อยนะจ๊ะโปโปลิ มาอุดหนุนเจ๊แกได้นะครับ วี สามสิบหก นะครับ ก็เขาก็รับกลางรับอะไรแต่เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะ มาผู้ชมรีตัวทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปลุยนะไข่เรา เส้นทางนี้ยาวไกลครับ ยี่สิบฟองนะ ถ้ามีตังเหลือมีอะไรเหลือก็อาจจะซื้อเพิ่มนะ เอ้ามันเปิดไม่ได้ โอ้ผมลืมผู้ชมมันต้องไปเปิดในรูมนะ แต่ว่านี่ดูของก่อน ของเขาก็เอาเข้าเอาออกนะท่านผู้ชม เอาเปอร์เซ็นต์เข้ามานะ เอาของ พวกบัตรดันพวกของที่เกลือเขาเอาออกไปแล้ว นี่ผู้ชม คือเกลือสุดก็คงจะเป็น อี เอ็กซ์ พี แหละแต่ อี เอ็กซ์ พี นี่ค่อนข้างจะออกจัดนะท่านผู้ชม ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมมันแล้วแต่ดวงนะ เรทผสม เดี๋ยวผมจะลองไปผสมให้ดูด้วยนะ ผสมของชิโนบิ แต่รู้สึกชิโนบิจะผสมยากกว่าลิงคนละเรื่องเลยท่านผู้ชม ต่างกันละฟ้ากับเหวเลยชิโนบิผสมยากมากนะ ดีตัวอีกรอบหนึ่งไป ได้สักสองชิ้นก็ยังดีว่ะยี่สิบกว่าใบเนี่ยแต่ได้มาแล้วล่ะชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งก็ยังดีนะท่านผู้ชมนะ อืมยังไม่กล้าเปิดว่ะผู้ชม ตื่นเต้นเอาเรามาเปิดเสียงสร้างความเร้าใจดีกว่านะท่านผู้ชม มาผู้ชม จะลุยกันแล้ว ไหนล่ะ ไข่ไข่ไข่เอ้าไข่ผมไปไหนวะเนี่ยโอ้โลนว่ะ นี่นะผู้ชม ไข่มาดูของนะ แรก็ออกโอกาสออกแค่ห้าเปอร์เซ็นต์นะ นี่ของ unique ของ unique ก็ไม่ได้แย่นะครับของ unique ก็ออกโอเคเลยแหละแต่ว่า เอา unique ไปผสมดูแล้วโคตรเกลือไป โอ้โห อี เอ็กซ์ พี นี่ไงผู้ชมคูณสามนะ ก็เก็บไว้ขายช่วงเลเวลมาก็อาจจะแพงขึ้นไป เฮ้ยโหผู้ชมใบที่สองนะของ rare ก็ออกนะเป็นประดับนะแต่ว่าไม่รู้มันล่อซื้อเราหรือเปล่าท่านผู้ชมไปเปิดต่อดีกว่า ถ้าได้ของ rare มาอีกก็จะดีมากได้รองเท้า unique ผู้ชม เป็นของ unique แล้วนะตอนนี้ของ unique ก็ออกโอเคนะ rate โอเคนะถ้า rate อย่างนี้ นะ หรือเปล่าไม่รู้ไปผู้ชมเดี๋ยวพักหน่อยพักสักหน่อย นี่นะผู้ชม ก็มีมือกับมีหมวก แล้วนี่ก็ได้มาอีกนะแหวนกับรองเท้า ไปอวดก่อนไปอวดปปุริก่อนมาสอง ถ้าได้อีกสองหรือครบชุดเลยก็ดีนะท่านผู้ชมนะปปุริสุดยอดคาถานะ มาท่านผู้ชมเปิดต่อ ไป นี่โอ้โห อี เอ็กซ์ พี มา มาผู้ชมดูสักหน่อย นี่นะ ดูไว้นะผู้ชมของเยอะนะ อี เอ็กซ์ พี มีแค่หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี มีแค่สองสิแบบหนึ่งชั่วโมงกับแบบสามชั่วโมงนะ แต่ของอย่างอื่นเยอะแยะมากมายนะท่านผู้ชม โอ้ตอนนี้ก็สองชิ้นนะท่านผู้ชม ไข่ก็เหลืออีกสิบกว่าใบนะถ้าได้สักสามชิ้นนี่ก็โอเคมากอะ่ะแต่ถ้าไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะผู้ชมถ้าไม่ได้ก็น่าจะเท่าทุนนะ ถ้าใครได้ไข่ตอนยี่สิบบาทเนี่ยคงกำไรแหละมาก็ก็เข้ามาเรียกโชคไปเลย โอ้โหได้ยาผู้ชม ไป โอ้โห อี เอ็กซ์ พี อีกแล้วโคตรน่าเกลียดเลย ไป โอ้โหของ unique นะเอ้ยก็ยังดีวะในของ unique ไปโอ้โห อี เอ็กซ์ พี อีกแล้ว ตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี ออกเยอะจังโอ้โหถุงมือนะถุงมือ unique โอ้โหผมนะทรงผม ไป โอ้โห อี เอ็กซ์ พี ไปต่อ อะไรวะไม่รู้อ่ะผู้ชมกดข้ามมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย อี เอ็กซ์ พี กางเกง unique ก็โอ้ได้ได้ unique มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชม ได้ unique มาเยอะนะ ถ้าได้เป็นคู่คงจะดีอ่ะจะได้เอาไปผสมนะแต่ว่า rate ผสมนรกมากอ่ะเคยลองดูแล้ว ไป แหวนเออในแหวนคู่หนึ่งพอดีว่ะพอผสม ไปเมื่อกี้อะไรไม่รู้ผู้ชมข้าม ไป จะหมดแล้วผู้ชมเฮ้ยผู้ชมเฮ้ย จี อี ห้าใบ เฮ้ยมันใช่เหรอวะ จี อี ห้าใบเลยเหรอ ไปผู้ชมต่อ โอ้โห อี เอ็กซ์ พี หมดแล้วผู้ชมเฮ้ยผู้ชมดูเฮ้ย จี อี ห้าใบจริงๆว่ะผู้ชมอ่ะ เฮ้ย มันบั๊กปะวะหรือว่ามันได้ห้าใบวะ เฮ้ย จี อี ห้าใบอ่ะผู้ชม หรือว่ามันปกติน่าจะน่าจะปกติแหละเพราะว่า บางทีมันก็ได้หนึ่งใบอ๋อมันอาจจะมีลุ้นหนึ่งใบกับห้าใบมั้งท่านผู้ชมโอ้ยแต่ว่าคุ้มอ่ะ จี อี ห้าใบก็คุ้มแล้วผู้ชมไข่เปิดไข่รอบนี้ผมผมคุ้มอ่ะเออ มาท่านผู้ชมลองผสมสักหน่อยนะ ผมบอกเลยว่า rate โคตรนรกนะ ผมจะใช้ใบ จี อี เลยผู้ชม นี่นะ เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ จี อี ก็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 เข้ามาเรียกโชคไปเลย น่าจะนิ่งนั่นไงผู้ชม ไอเทมถูกทำลาย โอ้โห ขนาดใช้ใบ จี อี นะท่านผู้ชม ผสมลิงยังง่ายกว่านี้อ่ะ ผมเคยลองมาผสมแล้วนะชิโนบิ ผมเคยเอาลองมาผสมดูแล้วล่ะ นิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ติดนะ พอเปิดไข่แล้วมาผสมอีก ตอนนี้ก็ไม่ติดนะท่านผู้ชม ยังไม่ติดสักอันเลยดิ rate ผสมนรกแตกมาก rate ผสมชิโนบิครับสำหรับช่อง talok เกมมิ่งวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็มาเปิด rate ไข่ให้ดูแล้วกันเนาะ ก็ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ